สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปนี้พาทุกคนมาที่ โบราณสถานวัดไชยวัฒนารามนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คลิปนี้ผมพาทุกคนมา ชมตอนกลางคืนนะทุกคน บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น โมเดลจำลองเนาะ ของ วัดไชยวัฒนารามนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน มาดูรอบๆก่อน นี่นะครับ ไม่รู้ว่าเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่มนะ คนก็มีนะครับ คนเยอะอยู่ครับ นี่ทุกคนสังเกตเห็นไหมคนเยอะอยู่ ก็จะมา ถ่ายภาพมานั่งเล่นกันนะครับนะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะครับ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปข้างในนะครับ ผมไม่เคยมานะ ตอนกลางคืนเนาะ แต่คนก็ไม่เท่าไหร่ ไม่เหมือนกับ ตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางคืนก็คนจะน้อยหน่อยบรรยากาศก็จะเป็นอีกประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างในนะครับทุกคน ไปละครับ ภาพไม่รู้ว่าจะสั่นหรือเปล่านะ ผมใช้ กล้องโทรศัพท์ถ่าย โกโปรคงจะเอาไม่อยู่นะครับ ต้องใช้ มือถือเอา นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะ ก็จะประมาณนี้นะว่าชัย เขาเปิดถึง 4 ทุ่มนะครับทุกคน แต่ผมก็ลืมถามนะว่า วันนี้เป็นวันศุกร์นะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือเปล่าที่เปิดถึง 4 ทุ่มนะครับแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนี่ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวจะพาเดิน ดูก่อน <laughs> บรรยากาศอาจจะ แปลกๆหน่อยนะ ครับ เดี๋ยวพาเดิน ก็จะมาถ่ายภาพกันนะครับ ทุกคน โอ้โหเยอะเยอะ เดินดูก่อน เยอะนะครับนี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะเขาจะประดับไฟ ในต้นไม้ ก็จะดู มันก็จะดูสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ ก็จะเป็นแม่น้ำ นะครับโอ้โหทุกคนสว่างไสวนะ ดูแล้วก็สวยงาม ไม่รู้ว่า จะพาทุกคนเดินดู ครบหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันตอนนี้มันประมาณ 2 ทุ่ม นี่นะครับโอ้ คนใส่ชุดไทยมาถ่ายภาพกัน ก็เยอะ ด้านหน้าจะมีเสียงเรือนะครับเรือยังวิ่งอยู่นะ ตรงแม่น้ำ ทุกคนด้านหน้าจะเป็นเรือนะครับเห็นไหม ผมคงมองไม่เห็นนะมันมืด เป็นเรือเป็นเขาลากเนาะน่าจะเป็นพวกทราย แต่ผมจะเดินวนๆให้ทุกคนได้ดูเนาะ บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ประมาณ 4 ทุ่มเขาถึงจะปิดนะครับ ไม่รู้ภาพจะออกมา สวยงามหรือเปล่านะครับทุกคน เพราะว่า เป็นกลางคืนแล้วแสงอาจจะไม่พอ อาจจะดูแล้ว แบบ โอ้เห็นเงาตัวเอง <laughs> ไฟส่องเงาตัวเอง จะพยายามสายกล้อง ช้าๆเนาะเพราะว่า กลัวไม่ชัดครับ ผมว่าทุกคนคงจะ เคยมากันเนาะ วัดชัยเนี่ยเพราะว่า ก็น่า จะมาบ่อยเพราะมันอยู่ถ้าใครที่อยู่กรุงเทพนะครับก็ขับรถมาไม่ไกลเนาะก็ถึงละอยู่ที่ตัวพระนครศรีอยุธยานะครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ ดูสิครับ มันจะสว่างหมดเลยนะครับทุกคนตรงข้างๆกำแพงเพราะว่าเขาประดับด้วยไฟเนาะ เขาทำเหมือนสุ่ม แล้วก็มีหลอดไฟอยู่นะครับ ก็จะดูสวย อีกแบบหนึ่งนะ กับตอนกลางวันนะครับ กลางคืนกับกลางวันก็จะแตกต่างกันหน่อยเนาะ ผมจะเดินให้ดูรอบๆนะแต่รู้สึกว่า มันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ภาพเพราะว่า แสงไม่ค่อยพอ ทุกคน นะครับส่วนด้านนี้ก็ จะยังบูรณะอยู่นะครับยังไม่เสร็จ ด้านในเขาไม่ได้ให้เข้าไปนะครับ จะมีเหล็กกั้นอยู่นะครับทุกคน โครงการอนุรักษ์ วัดไชยวัฒนารามนะครับ อ๋อ ก็จะเป็น แบบนี้ครับ กรมศิลปากรนะครับ กำลังบูรณะอยู่ ทิวทัศน์บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือตอนมาตอนกลางคืนเนาะ <laughs> ปกติจะมาตอนกลางวันนะครับ แต่ครั้งนี้มาตอนกลางคืนนะครับทุกคน ก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็มีคนมาเที่ยวนะครับ ผมไม่เคยมาเลยครั้งแรก ก็จะดู บรรยากาศได้บรรยากาศอีกแบบ แต่วิดีโออาจจะออกมืดๆหน่อยนะ ผมไม่ว่ากันนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ คลิปนี้ก็ พามาดูวัดไชยวัฒนาราม ตอนกลางคืนกันนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้มีนักท่องเที่ยวน่าจะเป็นเกาหลีนะเมื่อกี้อยู่ด้านบนนี่นะครับ คลิปนี้ก็จะเจอแต่เสียงได้ยินแต่เสียงนะครับ ส่วนหน้าคงไม่เห็นเพราะมันมืดนะครับทุกคน ให้ดู วิวทิวทัศน์กัน ให้ดูภาพสวยๆของวัดชัยกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ